สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คน สไตล์บ่าววุฒิ มื้อนี้ สิพาพี่น้องมารู้จักกับ สมุนไพรพื้นบ้าน ต้นปอมี สรรพคุณ แม่นไผ่ที่ หัวงอก หัวล้าน เป็นโรค เชื้อราใน หัว หรือว่าในศีรษะ มาฟังผมจักหน่อยก่อน อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ต้นมันก่อนเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันครับ อันนี้แหละครับ ต้นปอมี คุณสมบัติของมันก็คือ ให้ผมดกดำ ผมออกใหม่ หรือว่าปลูกผม นี่แหละครับ ต้นของมันก็อยู่นำหัวไร่ปลายนา ส่วนใบมันก็ คล้ายใบมักต้อง อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมสิเก็บ เอาใบมันมาก่อน เดี๋ยวสิบอกวิธี ว่าเฮ็ดแนวใดอีกต่อไป ฟังให้จบก่อนเด้อครับเด้อเบิ่งให้จบก่อนแล้วสิเข้าใจ ว่า สมุนไพร ต้นปอมี มันดีอีหลี ได้ครับเอ้ย เดี๋ยวผมสิเด็ดเอา หักเอาจังงาหนึ่งก่อนนี่ต้นปอมี หลังจากเก็บใบปอมีมาแล้วนะครับ ก็ทำการ เอาใบปอมี ล้างให้มันสะอาดก่อนนะครับ จากนั้น ก็ ขยี้ใน น้ำหรือว่าย่องในน้ำครับ คล้ายๆกับย่องยานางบ้านเฮานี่แหละครับ ครับ ใช้ประมาณ ซาวใบ ซาวสามสิบใบก็ได้ครับ ทำการย่อง หลังจากย่องไปได้สักพักเนาะ มันก็สิเป็น เป็นวุ้นครับ คล้ายๆแชมพูนี่แหละครับ เนี่ย ย่องให้มันเป็นวุ้นจะดีคล้ายๆกับ ยานางนี่แหละครับ มันจะเป็นวุ้นเลยครับ นี่แหละครับ บ่เชื่อก็ ลองเฮ็ดเบิ่งครับนี่ครับ จากผม บางๆเดี๋ยวนี้กลับมาเริ่มหนาอีกแล้วครับ ลองเบิ่งครับ สูตรของผม ต้นปอมีครับ หาง่ายๆตามหัวไหล่ปลายหน้านี่แหละ หลังจากที่ คั้นได้น้ำประมาณนี้แล้ว ก็ทำการ สโลม ใส่ผมครับ ให้ทั่วเส้นผมเลย ปะไว้ประมาณสามสิบนาที หรือว่า ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ หาหยังห่อหุ้มไว้ถุงยางหรือว่า แม่นหยังก็ได้ หุ้มผมไว้สโลมให้ทั่ว หลังจากนั้น สะออกครับ แล้วสิ ผมสิดกดำ จากผมงอกสิเป็นผมดำ จากคนหัวล้านครับผม สิโป่งขึ้นมาค่อยๆโป่งขึ้นมาครับ อ่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวว่าสิว่าสไตล์บ่าววุฒิขี้ตั๋ว